วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้การต้อนรับกลุ่มแรงงานอิสระ นำโดยนายสันติ ปฏิภาณรัตน์ นายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า อี วี รับจ้างสาธารณะ ที่ได้นำสมาชิก ห้า สมาคม หนึ่ง ชมรม ประกอบด้วย สมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า อี วี รับจ้างสาธารณะ สมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทย สมาคมไรเดอร์ไทย สมาคมแท็กซี่ยานยนต์ไฟฟ้า สมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะ อี วี เพื่อการท่องเที่ยวพัทยา ชมรมผู้ค้าแผงลอยถนนข้าวสารและคณะ จำนวนประมาณ หนึ่งร้อย คน เข้าพบเพื่อแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ พร้อมหารือเรื่องการผลักดันร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ พศจุดๆ โดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรักษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน ร่วมด้วยณบริเวณโถงด้านล่างชั้นหนึ่งอาคารกระทรวงแรงงาน โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่า
ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงานในกระทรวงนะคะสิ่งแรกที่ตระหนักดีก็คือว่าในการที่จะต้องมาดูแลในเรื่องของสวัสดิการนะคะแล้วก็อะไรที่จะเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องนะคะมีพรบนะคะในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพอิสระซึ่งเป็นพรบที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะช่วยเหลือแล้วก็ดูแลทุกท่านนั้นก็จะเป็นผู้ที่จะได้รับประโยชน์ในพรบนี้นะคะก็ขอยืนยันว่าพรบนี้นะคะในยุคของดิฉันที่มีเวลาเหลืออยู่นี่นะคะก็จะได้นำกลับไปเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายโดยเร็วที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้ให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะได้เข้าถึงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทุนสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับการคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องสุขภาพก็ดีในเรื่องของการประกันเพราะว่าชีวิตพวกเราก็ทำงานอยู่บนความเสี่ยงนะคะตลอดจนในเรื่องของการพัฒนาอาชีพต่างๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอยืนยันว่าพรบฉบับนี้ก็จะเร่งนะคะนำขับเคลื่อนเข้าไปสู่ระบบคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะนำไปสู่สภาแล้วก็กลับมาเป็นกฎหมายต่อไปนะคะคงจะได้มีโอกาสได้คุยในรายละเอียดเนาะอาจจะมีบางประเด็นในกฎหมายที่ท่านอาจจะมีความกังวลและเป็นห่วงอยู่นะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้รับฟังแล้วก็อาจจะไปดูว่าในอยู่ในช่วงของขั้นตอนใดก็จะสามารถที่เราอาจจะมีการปรับแก้ไขบางเรื่องที่ท่านท่านยังมีความกังวลอยู่เพื่อให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ
ขณะที่นายสันติ ปฏิภาณรัตน์ นายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า อี วี รับจ้างสาธารณะ กล่าวว่า
สันติปฏิภาณรัตน์นะครับเป็นนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า อี วี รับจ้างสาธารณะนะครับวัตถุประสงค์แรกก็คือวันนี้เรามาเพื่อแสดงความยินดีกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านตรีนุชเทียนทองนะครับวัตถุประสงค์ที่สองก็ติดตามผลักดัน พรบกฎหมายแรงงานอิสระนะครับที่ค้างคามานานแล้วนะครับกฎหมายฉบับนี้นะครับมีความสมบูรณ์อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปรับปรุงในเรื่องของบางมาตรานะครับที่เรามีความกังวล ปรับปรุงให้มันเข้มงวดขึ้น เช่นในเรื่องของบทลงโทษให้มีบทลงโทษที่มากขึ้น เราคาดหวังนะครับพี่น้องแรงงานนอกระบบเนี่ยหรือแรงงานอิสระเนี่ยครับมีถึง ยี่สิบ ล้านคน อย่างน้อยสามารถจัดตั้งกองทุนได้ มีกองทุนให้กับพี่น้องอาชีพได้กู้ยืมไปประกอบอาชีพ หรือไปใช้หนี้ใช้สินหรือส่งลูกเรียน ประเด็นที่สองเนี่ยทำให้เรามีปากเสียงมากขึ้นในการต่อรองกับบริษัทกระทรวงแรงงานถือว่ามีบทบาทสำคัญ เพราะดูแลแรงงานทั่วทั้งประเทศหวังว่าคงเห็นเป็นรูปธรรมนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับท่านรัฐมนตรีก็ขอให้พี่น้องแรงงานอิสระสู้ๆนะครับ